สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมโอนะครับมิตซูนานานะครับผม วันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆเหมือนเคยนะครับ เป็นกิจกรรมDelivery Party นะครับ ก็คือส่งความสุขลูกค้าถึงบ้านเลยครับ วันนี้ก็ผมมาอยู่ที่บ้านคุณแม่วิลาวันนะครับผมก็วันนี้มาส่งมอบรถใหม่ด้วย แล้วก็มาเลี้ยงข้าวด้วยครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์ครับ คุณแม่วิลาวันนิดนึงนะครับว่า ทำไมถึงได้เลือกใช้มิตซูบิชิของเรานะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยครับเดี๋ยวผมพาไปหาคุณแม่วิลาวันเลยครับผมเชิญเลยครับ คุณแม่สวัสดีครับ เป็นไงครับแม่ครับเขา อิ่มป่ะครับแซ่บป่ะครับ
แซ่บ แซ่บค่ะ
<laughs> อิ่มกันยังนะครับเนาะครับผมนะครับ ของมิตซูห้องก็จะมีกิจกรรมดีๆครับแบบนี้ตลอดนะครับผมคือ ส่งรถใหม่แล้วก็เลี้ยงเขาลูกค้าพร้อมครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะถามแม่เล็กน้อยครับผมแม่ จากมิตซูบิชิคันนี้ครับเนาะ <coughs> แต่จะถามแม่ว่าเป็นยังแม่คือจังได้เลือกซื้อของมิตซูไททันเฮาครับผมแม่
ก็ได้รับคำแนะนำเนาะค่ะจากหลายๆปากต่อกันมาว่า มิตซูบิชิของเรา
ครับ
คือช่วงล่างแข็งแรงเนาะค่ะ
แข็งแรงครับผมครับ
เอามาใช้งานค่ะก็เลยเข้าไปหามิตซูเลยค่ะบ่ได้ไปหม้องอื่นเลยค่ะ
ครับ ครับรูปลักษณ์หน้าตาเขาเป็นไงครับแม่
ก็งามเนาะค่ะ ก็พอเบิ่งค่ะพอใช้อันนี้คือเอารถมาใช้งานค่ะ
ครับผม ครับแข็งแรงนะแม่ช่วงล่างแข็งแรงแล้วก็หน้ามันหล่อเนาะแม่เนาะเจอแล้วมันโดนใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ มิซูก็มีหลายศูนย์นะครับแม่แต่เป็นยังแม่ก็ยังได้เลือกซื้อครับมิซูนานาของเราครับแม่
ก็จากการที่เข้าไปสัมผัสกับ
เนาะ
เซลส์เนาะค่ะเพิ่นก็
ครับไปที่
ให้บริการดีเนาะค่ะมีความประทับใจเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
กับการให้บริการแล้วก็มี ทางบริษัทก็มีส่วนลดส่วนหยังช่วยเหลือกับ
ส่วนลด โปรโมชั่นดีนะแม่เนาะครับมีซับดาวมีโปรโมชั่นครับ
ค่ะโปรโมชันดี ค่ะ
ศูนย์บริการเราก็ถือว่าเป็นศูนย์บริการที่ใหญ่อันดับต้นๆของภาคอีสานเลยครับแม่
ค่ะ
มีศูนย์สีศูนย์สีตัวถังศูนย์บริการครบวงจรเลยครับแม่ครับศูนย์ซ่อมศูนย์เคลมก็มีในโตเลยครับสะดวกสบายครับผมเวลาแม่มีปัญหาเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเคลมก็เข้าไปแจ้งเคลมที่ศูนย์นี้เลยครับผม
ค่ะ
ก่อนมาทานครับ ก็จั่งใดก็ฝากแม่ด้วยครับเนาะถ้าหากมีคนสนใจ ครับมีคนจะอยากได้มิตซู ก็ฝาก พ่อแม่แนะนำไปเนาะ
ค่ะ
ครับผมยังไงก็แนะนำฝากมิตซูนานาของเราครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม
ค่ะ
วันนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับสถานที่ครับผม
แล้วก็ขอบคุณสำหรับอาหารแซ่บๆเนาะค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณมิตซูบิชิ
ครับครับ
หลายๆนะคะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับเช่นกันครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม